แต่ละสาขานะคะ แต่ปีนี้รู้สึกได้รับความสนใจน้อยลงนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องแจ้งที่ประชุมเพื่อทราบ
ท่านประธานและคณะกรรมการทุกท่านค่ะประพัฒนาสอนนอกค่ะผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาท้องถิ่นค่ะผู้ช่วยเลขานุการสิบเจ็ดนะคะเรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นนะคะประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดระดับจังหวัดนะคะโดยวาระที่ สามจุดสอง นะคะก็จะเป็นการคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลงานปฏิบัติ งานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อย การปกครองท้องถิ่นนะคะก็ได้มีกำหนดนะคะจำนวน สิบเอ็ด ด้านนะคะก็ประกอบด้วยหนึ่งนะคะด้านการศึกษาค่ะคือด้านโรงเรียนนะคะสาภัยแปดด้านการพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเก้าด้านการส่งเสริมและการมีส่วนร่วมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะที่สนใจที่เข้าไปนะคะคุณสมบัติและหลักเกณฑ์ที่ให้คะแนนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะก็จะมี นะ แล้วก็มีอีกข้อที่สองนะคะก็จะเป็น ในช่วงระหว่างชี้มูลจากหน่วยตรวจสอบนะคะเช่นปปช ปปท สตงและอื่นๆนะคะซึ่งก็รวม ข้อต่อไปนะคะก็จะเป็นในการที่มีกรณีถูกชี้มูลจากสตงนะคะให้นับเฉพาะกรณีในในส่วนนี้นะคะคือ ทางท้องถิ่นนะคะก็เขาจะมีแบบของเขาหกนะคะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาเทียบเป็นคะแนนนะคะก็มีหลักคิดโดย คือได้ยี่สิบคะแนนค่ะร้อยละแปดสิบสามถึง แปดสิบห้าจุดเก้าเก้า ได้ ยี่สิบสองจุดเก้าเก้า ได้ ยี่สิบสี่ คะแนนร้อยละแปดสิบเก้าถึง เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ได้
ที่สามกับด้านที่หนึ่งเนี่ยมันมันซ้อนกันอยู่นะ ซ้อนไหมก็คือผลงานเหมือนกัน แต่ก็ก็เรามาดูกันใช่ไหมฮะก็คือหลักเกณฑ์ที่จะวัดของแต่ละแห่งผลงานที่ทำ
นะคะข้อละห้าคะแนนค่ะซึ่งเกณฑ์ตัวชี้วัดก็จะเป็น มีสูตรคำนวณก็คือ